โอเคครับก็ พบกับช่อง KurtZa นะครับ วันนี้ก็จะมาทำตำแหน่งละ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมนะ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับตำแหน่งแรกนะครับ Striker ครับ เอส ที นะครับ นี่ครับ เอส ที ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ก็น่าจะเป็น ถ้าเอาถูกสุดเนี่ย ผมก็จะให้เป็นอิกกี้วิลเลียมนะครับ ตัวกลางๆมาก็ให้เป็นโมราต้านะ นี่ก็วาเลนเซียตัวนี้ก็บักบักเหมือนกันเลยนะครับ บักมากครับผมก็ตาเลมี่ครับ คีเลียดเอ็มปาเป้ล่าง ยู ซี แอล วานเนสตลอย วอลเลอร์ครับ นี่คือสำหรับตำแหน่ง เอส ที นะครับผม นี่นะครับก็เป็น Left Wing นะครับ ก็มาดูครับ ก็ตัวแรกครับ โรนัลดินโญ่นะครับ ตัวนี้สำหรับตัวผมคิดว่า ก็เก่งอยู่นะครับผมถึงมันจะเก่าแล้วนะนะผมก็ว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับ ก็ต่อไปครับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะ ตัวนี้ จะมีอยู่สองร่างนะครับ คือใช้ได้เหมือนกันนะสองร่าง ไปครับกานาโชครับ ตัวนี้ ก็ได้อยู่นะครับ คือการวิ่งการวิ่งการยิงคือพอได้เลยเล่นได้นะครับ แต่ข้อเสียคือหลอดน้อย สามดาวนะครับผมคือข้อเสียหลักๆของเขานะครับ มาดูตัวต่อไปครับคีเวลนะครับตัวนี้ ห้า ซ้ายซ้ายซ้ายห้าขวาสี่นะครับผมโหเต็มหลอดด้วยนะครับ พลังงานห้าดาวนะครับ ดูพลังการวิ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยเดินไม่ไปนะเดินไม่ไป วิ่งก็โห stat ผมว่าได้เลยนะครับ นี่ work rate ไปดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือ ซี เอ็ม นะครับ ซี เอฟ ยังไม่มีนะ ก็มาดูตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งที่สุดนะครับ ก็น่าจะคือ วันหลักนะครับ ตัวนี้ work rate ครับ กลางสูงครับ ตัวรับตึงๆเลยตัวนี้นะวันหลัก นะ ซ้ายสี่ขวาห้านะครับ ตัวนี้หลอดสิบดอดนะ เออสี่ดาวด้วย อ่าเวลติก็ได้นะครับโปรดิต เดอะบอยพอได้หมดนะ เออ ซี ดี เอ็ม ครับ มาดูครับ นี่นะครับ ก็จะมีโคแมนนะเฟอร์ดินานด์แลงการ์ด คาเซมิโร่ อัมราบัต แล้วก็ไอ อิมปารีตัวเนี้ยผมไม่รู้จักนะครับ ตัวนี้คิดว่าจะเก็บงบมานิดนึงครับ ซื้อโคแมนนะ จะคุ้มมากครับ ตัวนี้ work rate สูงๆด้วยครับ เป็น ซี ดี เอ็ม บุกได้ ลงต่ำได้นะ ที่ ซี เอ เอ็ม ครับ ลีโอเนล เมสซี่ครับ ตัวที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตำแหน่งนี้คือจอร์จเบนนะครับ ในราคาที่ หกสิบ ล้านไอ้สิบหก ล้านก็กว่านี่ ผมว่า stat เขา เก่งเลยนะครับ เป็น ซี เอ เอ็ม นะ work rate สูงกลางนะครับ เป็นตัวบุกชั้นดีเลยนะ จอร์จเบสนี่ หรือว่าใครงบไม่เพียงพอนี่ก็มาซื้อกิสมันก็ได้ครับ กิสมัน ก็ได้ครับ เบิร์กแคมก็ได้นะ เก่งเหมือนกันนะครับ ไปครับมาดูกองหลังกันครับ นี่ครับก็จะเป็นสามตัวที่ผมแนะนำ เอามายืนคู่กันได้นะครับ ตัวแรกครับ แคมเบลครับผมตัวนี้ คือ ถามว่า stat ดีไหมผมคิดว่าเฉยๆกับ stat นะครับ ก็ไม่ค่อยดีมากนะ แต่ว่าเรื่อง เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ ตำนานเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยเก่งมากๆครับ การตัดบอลการหม่ง ดูดีหมดนะ ดูดีนี่ ดูการประกบ ร้อยห้าสิบ นะ ร้อยห้าสิบ การหม่ง ร้อยสี่สิบเก้า นะ ผมคิดว่าโซแคมเบลนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะ ต่อไปครับ บลักครับผม ตัวนี้ก็มาดู stat คร่าวๆนะ อาจจะแบบว่าดีกว่าโซแคมเบลมานิดนึงนะครับผมก็ วิ่งแบบว่า เก้าหลอดนะ ผมคิดว่าก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ เก้าหลอด work rate ก็จะเป็นกลางสูงนะครับ มาดูอะไรชอตตบีกนะ เออ ตัวนี้ก็ กองหลังนะครับ นี่ stat การพวกการประกบ slide tackle การหม่งการรับรู้ผมคิดว่าตัวนี้มาแรกๆครับ เป็นตัวฟรีที่ดีมากๆนะสำหรับผมนะครับ อ่าครับผมก็มาดูในตำแหน่งต่อไปกันเลยนะครับ ก็เป็น ซี ไอ แอล บี นะครับ มีสามตัวนะครับ ที่ผมคัดมานะ เพราะว่ามันตัน ก็เป็น เตโอ เฮอร์นันเดสนะครับ ตัวนี้ก็มาตั้งแต่กิจบอลโลกแล้วแหละนะ เออ คือ work rate เนี่ยเป็นสูงกลางครับ ต้องมาดู stat การวิ่งนะ เออ การวิ่งการอะไรก็เป็นตัวรุกที่ดีนะครับ เซเชนโก้ครับตัวนี้ อานอนนะ ซ้ายห้า ขวาห้านะครับ หลอดนี่ก็เก้านะครับ ถ้า skill นี่ก็สี่ดาวไปแล้วนะ มูลค่าก็ห้าล้านสองนะครับ ในตอนนี้นะ นี่ดู stat คร่าวๆนะครับ ดูเมนเดสครับ ตัวนี้ เกินราคามานิดนึง ยี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับ แต่ว่า ได้ stat ที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอล บี ต่อไปครับมาดู อาร์ บี กันบ้างนะ ก็มีดาเนโลครับ ดาเนโลตัวนี้ผมคิดว่าการวิ่งการยิงเนี่ยสิบล้านเนี่ยผมคิดว่าพอใช้ได้เลยนะ การควบคุมก็ดีนะครับ มาดูครับการบุกกลางสูงด้วยนะ ความสูงก็ผมคิดว่าพอใช้ได้นะครับ กุนเด้ครับตัวนี้ก็มาดูกันนี่ ซ้ายสามขวาห้านะ การวิ่งนี่ก็ร้อยสี่สิบ การแบบว่าความเร็วการวิ่งก็ร้อยยี่สิบเก้าครับ การเร่งนี่ก็เยอะอยู่นะ stat รวมๆของกองหลังอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ work rate สูงสูงด้วยนะครับ ผมคิดว่าดีนะตัวนี้ จิซุสนาวาครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมเคยใช้มาเมื่อแต่ก่อนนะ เป็นสี่ดาวนะครับ ดีมากนะเออ มาดู stat ครับดูครับนี่ครับ รู้สึกว่าเก่งมากนะ เก่งมากนะ เก่งมาก เก่งมาก ดูครับสูงกลางด้วย เออ มา กับตำแหน่งสุดท้ายเป็นตำแหน่งที่ทุกคนเถียงกันมากที่สุดคือ จี เค ครับ มา นี่ครับ เป็น จี เค ที่ผมแนะนำมาให้นะ ตัวแรกที่ผมคิดว่า ดีที่สุดนะ คือเชสนี่นะครับ อาจจะเกินงบมาห้าล้านนะครับ แต่ว่า เหนียวนะครับ เหนียว ในความคิดของผมคือเหนียวเลยแหละนะ เออ มันก็ไม่ได้แย่ครับอาริซอง ล่านี้ ก็ดีนะ ดีเหมือนกัน ไม่ได้แย่เลยนะครับ จริงพุ่งมากครับ ผมเคยใช้นะ แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆคือตีบัวกูตัวครับ สิบสามล้านจะได้ stat ที่แบบว่าดูเวอร์นะ เออ สิบสามล้านได้ขนาดนี้ถือว่าโคตรเก่งนะครับอาริซองล่างนี้ก็ได้นะ เออ ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็ ใครที่เข้ามาดูนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไปแบบว่ากดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เออ